สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้านะคะ ในคลิปวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะพี่บีนะคะนำเสนอค่ะคุณลูกค้างานผ้าลินินรอบอกค่ะ 52 นิ้วกันไปเลยนะคะ พี่บีห่างหายงานลินินรุ่นนี้มาระยะหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าค่ะอก 52 นิ้วค่ะนะคะเขาติดไว้แค่ 50 นะคะ แต่วัดหน้าผ้าจริงได้ 52 นะคะ แขนจะเป็นทรงแขนข้อศอกค่ะ คุณลูกค้า ปกเชิ้ตกระดุมผ่าหน้ามีกระเป๋านะคะ ซ้ายและขวาค่ะ ส่วนสีค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เราเรียกกันว่าเขียวนะคะ ตัวนี้เราเรียกกันว่าค่ะ ชมพูค่ะคุณลูกค้าค่ะตามมาด้วยนะคะขี้ม้าค่ะ ตัวนี้เราเรียกกันว่ากรมพี่บีใส่นะคะ คือสีนะคะครีมค่ะคุณลูกค้าแล้วก็สีแดงค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้าค่ะหลากหลายสีด้วยกัน คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสีอะไรนะคะ แจ้งกันเข้ามาด่วนๆเลยนะคะ พี่บีจัดให้คุณลูกค้าค่ะในราคาเพียงแค่นะคะ200นะคะ59 บาทเท่านั้นเลยจ้า พี่บีจัดให้ค่ะคุณลูกค้า